กรมหลวงชุมพรต้องปลอมพระองค์เป็นชาวจีนหาบของเพื่อจะได้เจอหลวงพ่อ ตำนานเล่าขานอันเข้มขลังพลเรือเอกพระเจ้าบรมวงศ์เธอกรมหลวงชุมพรเขตอุดมศักดิ์เกียรติคุณของพระองค์ท่านไพศาลขนาดไหนเห็นจะไม่ต้องบรรยายความพระอาจารย์ของพระองค์ยิ่งยงขนาดไหนก็เห็นจะไม่ต้องพรรณนาอีกเหมือนกันแต่ก็อดที่จะกล่าวถึงไม่ได้พระเกจิอาจารย์องค์สำคัญสำคัญในอดีตนั้นล้วนแล้วแต่ได้เคยมีความสัมพันธ์กับพระองค์ทั้งสิ้นเป็นต้นว่าหลวงปู่สุขวัดปากคลองมะขามเฒ่าจังหวัดชัยนาทหลวงพ่อกลั่นวัดพระญาติจังหวัดพระนครศรีอยุธยาหลวงปู่ยิ้มวัดหนองบัวจังหวัดกาญจนบุรีหลวงพ่อพริ้งวัดบางประกอกธนบุรีและยังมีอีกหลายองค์ที่เสด็จในกรมได้เสด็จไปทรงพบและร่ำเรียนทางเวทมนต์คาถาและไสยเวทด้วยเมื่อครั้งกรมหลวงชุมพรเขตอุดมศักดิ์เสด็จไปยังวัดปากคลองมะขามเฒ่าชัยนาทอยู่เสมอๆด้วยความศรัทธามั่นต่อหลวงปู่สุขเกจิอาจารย์ผู้ปราดเปรื่องเรื่องเวทมนต์คาถาอาคมนั้นพระองค์ได้พบกับความมหัศจรรย์ทางพุทธเวท เป็นที่ประจักษ์แก่สายตานับครั้งไม่ถ้วนจึงยกให้หลวงปู่สุขเป็นอาจารย์ของพระองค์ได้รับการถ่ายทอดวิชานานับประการอันประมาณมิได้จากหลวงพ่อเป็นถ้วนทั่วฝึกฝนจนเกิดความชำนาญมีปรีชาสามารถปรากฏตามเรื่องราวของพระองค์กับหลวงปู่สุขดังที่เคยมีผู้รจนาไว้จำนวนมากเป็นที่ทราบความกันดีแล้วนั้นๆจึงไม่ขอกล่าวถึงอีกแต่จะกล่าวถึงครั้งหนึ่งที่หลวงปู่สุขได้ทูลเสด็จในกรมมีความว่า ถ้าจะดูของดีๆแปลกๆนอกเหนือจากของฉันแล้วก็เห็นจะมีเกลอกันกับฉันอีกองค์หนึ่งเคยศึกษามาจากอาจารย์เดียวกันคือท่านเงินอยู่บางคลานโพทะเลเมืองพิจิตรหากจะไปหาก็จงบอกว่าฉันแนะทางมาเถิด เมื่อเสด็จในกรมได้ทราบดังนั้นแล้วจึงมีความปรารถนาอย่างยิ่งที่จะเดินทางไปยังเมืองพิจิตรเพราะพระองค์ชอบในการแสวงหาบรรดาเกจิอาจารย์ผู้ทรงวิทยาอาคมขลังอยู่เป็นทุนแล้วและเมื่อสบโอกาสอันเหมาะควรแล้วจึงได้ชวนกันกับนายหลิ่มคนสนิทเดินทางไปเมืองพิจิตรทันที พิจิตรสมัยนั้นเส้นทางไม่สะดวกเหมือนสมัยนี้พิจิตรเป็นเพียงเมืองเล็กๆเมืองหนึ่งซึ่งรายรอบไปด้วยป่าทึบโดยทั่วไประยะทางจากเมืองไปยังหมู่บ้านรอบๆพิจิตรกางกั้นด้วยป่าทึบบ้างป่าโปร่งบ้างห้วยละหารลำธารคุ้งคดเลาะลัดอยู่ทั่วๆไป การเดินทางจึงลำบากส่วนใหญ่นิยมใช้ช้างเดินทางเป็นหลักเพราะจะต้องอาศัยความแข็งแกร่งของช้างเท่านั้นที่จะผ่านไพรแบบนั้นไปได้โพทะเลเป็นตำบลที่ห่างเมืองพิจิตรไปทางทิศใต้ใกล้เขตชุมแสงนครสวรรค์จึงถูกปกคลุมไปด้วยป่าไม้เป็นส่วนใหญ่สำหรับบางคลานอันเป็นที่ตั้งของวัดบางคลานก็เป็นเพียงหมู่บ้านเล็กๆริมแม่น้ำยมชิดเขตชุมแสงซึ่งเต็มไปด้วยป่าโปร่งพันใหญ่ๆเกือบทั้งสิ้นรายรอบไว้ทุกด้านเสด็จในกรมกับคนสนิทคือนายลิมใช้ช้างเป็นพาหนะเดินทางจากเมืองนครสวรรค์ขึ้นไปในฤดูแล้งของปีหนึ่งผ่านออกไปทางป่าทึบเมืองชุมแสงลัดเลาะไปปากเกยชัยแหล่งชุกชุมด้วยจระเข้ป่าเปลี่ยวเข้าเขตป่าลึกของชุมแสง ขณะที่กำลังเดินทางอยู่วันหนึ่งตอนพระอาทิตย์กำลังพลบค่ำและถึงเวลาพักช้างเสด็จกรมหลวงและนายลิมได้ทำเลค้างแรมได้แล้วจึงเตรียมจะจัดทำอาหารนั่นเองก็ปรากฏร่างชายแก่ในชุดห่มขาวแต่คล้ำไปด้วยความเก่าและขาดวิ่นหนวดเครายาวรุงรังนั่งสงบนิ่งอยู่ในซุ้มไม้ใกล้กันนั้นดวงตาหลับสนิทริมฝีปากขมุบขมิบบริกรรมพระเวทอยู่ตลอดเวลา เสด็จในกรมจึงตรงเข้าไปหาพร้อมกับนายลิมคนสนิททันทีที่เดินเข้าไปใกล้ซุ้มไม้อันร่มครึ้มนั้นชายแก่ก็ลืมตาขึ้น เสด็จในกรมทราบได้ดีว่าเป็นผู้ทรงศีลจึงทำความเคารพและถามว่าเป็นใครก็ได้รับคำตอบว่าชื่อเหมือน เที่ยวหาความสงบอยู่ตามป่าเขตนี้เพื่อบำเพ็ญสมาธิหลบหนีจากผู้คนหาความวิเวกอยู่ตามลำพังหลังจากสนทนากันจนเป็นที่พอใจแล้วนายลิมจึงชวนเสด็จในกรมให้กลับไปจัดการเรื่องที่พักและอาหารเสียก่อนสักครู่เสด็จในกรมได้หันไปมองทางชายแก่นั้นน่าประหลาดใจไม่พบชายแก่ชื่อเหมือนคนนั้นเสียแล้วจึงให้นายลิมเดินตามหาในเวลานั้นก็ไม่พบเป็นที่แปลกมากในเวลาเพียงไม่นานนักที่ชายแก่ขนาดนั้นจะหลบเร้นหายไปได้อย่างรวดเร็วนับเป็นเรื่องปาฏิหาริย์โดยแท้ ลัดเลาะตามไพรทึบจนถึงชายฝั่งแม่น้ำยมคนนำทางพาเลียบชายฝั่งแม่น้ำยมขึ้นไปทางเหนือฤดูแล้งน้ำในแม่น้ำยมขอดแห้งสักครู่ก็พบวัดเก่าแก่อยู่ฝั่งตรงข้ามคนนำทางบอกว่านั่นคือวัดบางคลานที่ต้องการมาพบหลวงพ่อเงินเสด็จในกรมหลวงชุมพรได้ข้ามแม่น้ำยมซึ่งมีน้ำไม่มากนักช้างเดินข้ามสบายสอบถามหาหลวงพ่อเงินได้ความว่าออกป่าไปได้สองวันแล้วไม่ทราบว่าจะกลับมาเมื่อใดบางทีก็เป็นเวลาหนึ่งเดือนเต็มๆบางทีก็เจ็ดวันพระในวัดรูปหนึ่งได้บอกกับเสด็จในกรมว่าก่อนหน้าที่หลวงพ่อเงินจะออกไปป่าได้พูดเปรยขึ้นกับพระหลายรูปว่าอีกสองวันจะมีคนดีเขามาหาฉันเห็นทีจะอยู่ไม่ได้แน่ต้องออกป่าสักพักแล้วท่านก็ออกป่าในเย็นวันนั้น เสด็จในกรมทรงแปลกพระทัยมากครั้นจะคอยอยู่ก็เกรงว่าจะไม่พบและไม่ทราบว่านานเท่าใดหลวงพ่อจึงจะออกจากป่าจึงตัดสินพระทัยคอยอยู่สองคืนแล้วจึงกลับไปยังนครสวรรค์ขณะเดินมาถึงกลางทางได้พบกับชายแก่ที่ชื่อเหมือนอีกเสด็จในกรมอยู่บนหลังช้างได้เห็นชายแก่ผู้นั้นเดินอยู่กลางทุ่งหญ้าไกลๆจำได้ถนัดเพราะหลังคุ้มและใส่ชุดขาวเก่าคร่ำคร่าขาดวิ่นจึงเร่งช้างให้เข้าไปใกล้โดยเร็วและทันใดนั้นเองชายแก่ก็ลับหายไปในทุ่งหญ้าอย่างรวดเร็วถึงแม้เสด็จในกรมจะนั่งช้างเดินหาจนทั่วบริเวณก็หาพบไม่ได้ทอดพระทัยและตรัสกับนายลิมว่าเป็นเรื่องแปลกเหลือเกินมาพิจิตรคราวนี้ต้องการพบใครก็ไม่พบ เสด็จในกรมพักอยู่ที่นครสวรรค์ได้สิบวัน ตั้งใจจะกลับกรุงเทพแต่ลังเลพระทัย จึงชวนนายลิมว่าลองขึ้นไปพิจิตรใหม่อีกครั้ง ก่อนออกเดินทางเสด็จในกรมให้นายลิมหาซื้อเสื้อคนจีนหนึ่งตัว ไม้คานหนึ่งอัน กางเกงจีนหนึ่งตัว สาแหรกและเข่งสองชุด หมวกกุ้ยเล่ยหนึ่งใบ แล้วจึงออกเดินทางด้วยช้างกับคนนำทาง ตรงไปวัดบางคลานอีกครั้งหนึ่ง ระหว่างทางได้ไปพบจระเข้เผือกขนาดใหญ่นอนขวางลำน้ำอยู่ที่ปากเกยชัยเสด็จในกรมเห็นนายลิมเอาขันตักน้ำมาทำน้ำมนต์แล้วทรงปลุกเสกร่ายพระเวทบริกรรมทำน้ำมนต์อยู่เป็นเวลานานแล้วเทน้ำมนต์ลงไปในน้ำซึ่งจระเข้นอนขวางทางอยู่ทันทีที่น้ำมนต์เทออกจากขันกระทบผิวน้ำ จระเข้เผือกที่นอนสงบนิ่งอยู่ก็ฟาดหางไปมาแล้วดำน้ำหายไปทันทีเหลือแต่พรายน้ำวนเป็นวงกลมอยู่เบื้องหน้าเสด็จในกรมจากนั้นเสด็จในกรมจึงได้เดินทางต่อไปจนลุถึงริมฝั่งแม่น้ำยมขณะนั่งพักช้างปล่อยช้างกินหญ้ากินน้ำอยู่นั่นเองก็เหลือไปที่โคนต้นไม้ใหญ่ใกล้กันนั้นเห็นชายแก่ชื่อเหมือนที่พบกันครั้งก่อนนั่งหลับตาสงบนิ่งอยู่เสด็จในกรมจึงรีบตรงเข้าไปแสดงความเคารพผู้เฒ่าเหมือนลืมตาขึ้นแล้วบอกว่าพรุ่งนี้เข้าไปหาท่านจึงจะพบ เสด็จในกรมนั่งฟังโดยไม่กล่าวอะไรผู้เฒ่าเหมือนก็เอ่ยขึ้นอีกว่าหลวงพ่อท่านไม่ชอบเจ้าชอบนาย เสด็จในกรมนั่งเงียบฟังเฉยอยู่ผู้เฒ่าเหมือนได้ล้วงลงไปในย่ามแล้วหยิบแหวนทองเหลืองออกมาจากย่ามแล้วส่งให้เสด็จในกรมแล้วพูดว่า เก็บไว้ให้จงดีฉันทำเตรียมไว้แต่ครั้งก่อนแต่ยังเป็นยามไม่เหมาะจึงให้ไม่ได้ เสด็จในกรมรับแหวนจากมือผู้เฒ่าแล้วก้มลงพิจารณาแหวนนั้นเป็นแหวนทองเหลืองอมดำออกสีคล้ำๆตรงกลางแหวนมีเหล็กแร่สีดำเป็นมันฝังอยู่เม็ดเล็กๆหนึ่งเม็ดแล้วมีอักขระขอมลงด้วยเหล็กจานรอบๆวงเสด็จในกรมตรัสว่าคงจะเป็นเหล็กไหลแล้วเงยหน้าขึ้นไปมองทางผู้เฒ่าเหมือนปาฏิหาริย์ผู้เฒ่าเหมือนหายไปจากตรงนั้นแล้วรวดเร็วอย่างไม่คาดฝันเสด็จในกรมถึงกับอุทานออกมาแล้วหันมามองทางนายลิมซึ่งนั่งอ้าปากค้างอยู่ เลียบฝั่งแม่น้ำยมอันแห้งขอดขึ้นไปทางเหนือเหมือนครั้งที่แล้วมุ่งหน้าตรงเข้าวัดบางคลานทันทีพบพระอยู่หน้าวัดเสด็จในกรมถามว่าหลวงพ่ออยู่หรือเปล่าก็ได้รับคำตอบว่าอยู่ที่กุฏิพลางชี้มือไปที่กุฏิเสด็จในกรมจึงมุ่งหน้าตรงไปที่กุฏิทันทีแต่ก็พบกับความว่างเปล่าไม่มีหลวงพ่อเงินบนกุฏิไม่มีหลวงพ่อเงินในบริเวณวัด พระเณรช่วยกันหาเป็นเวลานานก็ไม่พบหลวงพ่อ เสด็จในกรมนั่งคอยอยู่ที่กุฏิ จนเย็นเห็นว่าไม่พบแน่จึงสั่งคนนำทางและนายลิมให้เดินทางกลับในวันนั้นข้ามแม่น้ำยมมายังฝั่งชุมแสงพักแรมอยู่ในละเมาะไม้ใกล้ชายฝั่งแล้วตรัสกับนายลิมว่า พรุ่งนี้เช้ากลับแน่ พักนครสวรรค์สักสองคืนแล้วเข้ากรุง เช้าวันรุ่งขึ้นในตอนสาย เสด็จในกรมถามหาสิ่งของที่ให้นายหลิมซื้อมาจากนครสวรรค์ เมื่อได้ของครบแล้วบอกให้นายหลิมไปคอยที่ริมฝั่งแม่น้ำ แล้วเสด็จในกรมหายเข้าไปในป่าสักครู่ ก็ออกมาที่ริมฝั่งแม่น้ำยม ฝั่งตรงข้ามหน้าวัดในชุดชาวจีน หาบของสวมหมวกกุ้ยเล่ย บอกให้นายหลิมเดินตามหลังไปห่างๆ แล้วเสด็จข้ามแม่น้ำยม มุ่งไปยังวัดบางคลานทันที ถึงศาลาหน้าวัดเห็นพระแก่รูปร่างใหญ่โตลักษณะท่าทางน่าจะเป็นหลวงพ่อเงิน นั่งหันหลังออกมาฝั่งที่ขึ้นไปตัดสินพระทัยแน่นอนว่า ต้องเป็นหลวงพ่อเงินแน่ จึงรีบวางหาบของแล้ววิ่งเข้าไปทางข้างหลัง เมื่อถึงจึงโอบมือรัดเอวเอาไว้แน่น พลางตรัสขึ้นด้วยเสียงอันดังว่า ได้หลวงพ่อแล้ว ได้หลวงพ่อแล้ว หลวงพ่อหันหน้ามามองแล้วเอ่ยขึ้นด้วยเสียงอันดังเช่นกันว่า เสียท่าเขาแล้ว เสียท่าเขาเข้าแล้ว เสด็จในกรมก้มเข้ากราบหลวงพ่อเงิน พอเงยหน้าขึ้นมาหลวงพ่อเงินได้พูดว่า วันนี้เป็นยามดีที่เราจะได้พบกับลูกศิษย์ท่านสุข นี่พยายามดีเหลือเกิน จากนั้นหลวงพ่อเงินได้เดินนำเสด็จในกรมขึ้นไปบนกุฏิ เมื่อถึงบนกุฏิได้นั่งสนทนาถามถึงทุกข์สุขของหลวงพ่อสุขว่าเป็นอย่างไรบ้าง อยู่พอสมควร หลวงพ่อเงินก็เอ่ยขึ้นกับเสด็จในกรมว่า คอยสักครู่เถอะ ฉันจะสรงน้ำก่อน หลวงพ่อเงินพูดแล้วลุกขึ้นจากที่นั่งเดินหายเข้าไปในกุฏิเป็นเวลาไม่กี่อึดใจก็ปรากฏเสียงดังกริกกริกขึ้นที่กาน้ำซึ่งวางอยู่ข้างเสากลางกุฏิทั้งเสด็จในกรมและนายลิมหันไปที่กาน้ำนั้นทันที เสียงกริกกริกยังดังอยู่ต่อไปทำความแปลกใจให้เสด็จในกรมอย่างยิ่งจึงอดทนต่อความสงสัยต่อไปไม่ได้ตรงเข้าไปที่กาน้ำนั้นทันทีพลางเปิดฝาออกดูว่ามีสิ่งใดอยู่ภายในทันทีที่เสด็จในกรมเปิดฝาออกถึงกับพรึงเพริดพระทัยแทบไม่เชื่อสายตาตนเองร้องเรียกว่าไอ้ลิมมาดูอะไรนี่สิ นายลิมรีบตรงเข้าไปก้มมองดูในกาถึงกับอ้าปากค้างพูดอะไรไม่ถูกเพราะว่าภาพที่ปรากฏในกาน้ำใบนั้นคือร่างของหลวงพ่อเงินขนาดเล็กเท่าปลายนิ้วก้อย มือกำลังสรงน้ำถูเนื้อถูตัวอยู่อย่างขมักเขม้นน้ำในกากระเพื่อมไปมาจนกระชอกกระเด็นออกมานอกกาน้ำเสด็จในกรมค่อยๆปิดฝากาลงอย่างฉงนพระทัยเป็นอย่างยิ่งพลางตรัสกับนายลิมว่า ไม่เสียเที่ยวที่มาเมืองพิจิตรหลวงพ่อท่านพูดไว้ถูกทีเดียวว่าจะได้ดูของแปลกๆนอกเหนือจากท่านก็ให้มาที่นี่